Hi Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่แอดแกมช่อง GamMariano นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Helldivers สอง เป็นเกมที่แอดแกมอยากจะถ่ายคลิปมานานแล้วล่ะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ถ่ายสักทีเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ แต่เมื่อวันที่
No.
หก สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้มีการอัปเดตใหญ่เข้ามาเป็น Escalation of Freedom ได้มีการอัปเดตศัตรูใหม่ ส่วนทางเราโดน nerf ยับยับ <laughs> โดยในคลิปนี้แกมก็จะพาคุณทุกท่านมาโซโล่ระดับ สิบ ซึ่งเป็นระดับความยากใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในอัปเดต Escalation of Freedom นั่นเองจะเป็นระดับ Super Helldive โดยก่อนหน้านี้ก็คือระดับสูงสุดจะเป็นระดับ เก้า เนาะคลิปนี้แกมก็จะพาไปโซโล่แบบช่ำๆไป test กันว่าจะรอดหรือร่วงนะครับผม mission ที่แกมจะไปทำจะเป็นในส่วนของ Search and Destroy เรียกสั้นๆ ก็คือไปปิดหลุมแมลงในส่วนของระดับ สิบ ก็จะมี Outpost ขนาดใหญ่ด้วยเนาะโอเคแกมก็จะขอเลือกตรงนี้แล้วกันนะผมเป็นตรงที่ไม่ค่อยอันตรายมากเท่าไหร่ build ที่แกมจะใช้ในตัว Stratagem ก็จะเป็น Air Strike เนาะต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็ Orbital หนึ่งสองศูนย์ Barrage แล้วก็ สามแปดศูนย์ นะผม เน้นจบไว อีกอันหนึ่งที่ต้องการเลยคือ Jump Pack เอาไว้จู๊แล้วก็ Booster ใช้เป็นตัว Experimental Infusion หรือว่า Boost Stim อาวุธหลัก Primary ที่แกมจะใช้ก็คือเป็นเจ้าตัวของ Exploding Crossbow หน้าไม้ระเบิด อันนี้จะเป็นอาวุธ main ของไอแกมอยู่แล้ว แล้วก็patch นี้มาได้รับ buff ให้สามารถถือมือเดียวได้แล้ว เป็นข้อดีเลย ถ้าเวลาเราเก็บพวกของที่ตกอยู่ใน map มันจะถือมือเดียวเนาะแต่ปกติอาวุธ Primary จะถือมือเดียวไม่ได้ แต่พอเป็น Crossbow ปุ๊บ เราก็จะสามารถถือมือเดียวได้แล้วนั่นเองอ่าโอเค เรียก jump pack แล้วก็ขอ resupply ด้วยเพราะว่าไม่ได้เอา booster เติมกระสุนเต็มมานั่นเอง รอกัน speedrun หน่อยเพราะว่า mission นี้ใช้เวลาแค่ สิบสอง นาทีเนาะ โดยปกติคนที่เล่นเกมนี้มานานก็จะรู้กันดีอ่าเลยครับปึ๊บ ตรงนู้นเราเจอรังของ Seeker แต่เราจะไป outpost ขนาดใหญ่ก่อน เราก็ไปปึ้มกันนะ โอ้ Mega Nest มี สิบสาม รังเลยคราวนี้ สิบสาม รูเอาละเว้ย โดนสดเว้ย เขาเรียกการด้นสด นี่ไงปุ๊บ เจอ Behemoth ปุ๊บอ้าว <laughs> มันไม่สนใจเราแล้ว ตอนนี้เก็บไปสี่รูห้ารู เราต้องหาทางเข้าที่มันไม่ค่อยมีแมลงนะ เพราะว่าเราจะเล่นสาย stealth แต่เราก็ stealth ไม่ได้นานหรอก แตกแน่ๆไททันมาแล้ว เมื่อกี้มองไม่เห็นกับดักระเบิด เดี๋ยว ตั้งหลักก่อน โอเคตรงนี้มีสปอร์ เดี๋ยวสปอร์ค่อยจัดการนะ ตอนนี้เข้าไปดูรูแมลงก่อน โอเคข้างหน้าเรา เราแมลง detect เจอแอดแกมแล้ว เฮ้ยตรงนั้นมีรู ปิดได้โอเคปิดได้หนึ่ง ปักบีดละ โอ้ my gosh ตรงนี้หลุมใหญ่ด้วย เปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผน ไปดิไปตรงนี้เราจะไปเอาโคทันเล็ก เจอ Impaler เป็นศัตรูใหม่ที่เพิ่งมาเลยโคตรน่ารำคาญนี่ไง เสีย reinforce ไปหนึ่งแล้วนะตอนนี้ โอเคปิดได้แล้ว ฟ้าคอมพิวเตอร์ เก้าแล้วตอนนี้ ขอแค่ปิดหลุมได้ จะเอ็กแท็กได้ไม่ได้ช่างมัน ตอนนี้สิบแล้ว ตรงไหนมันโคตรน่ารำคาญขอ stun หน่อย sample ช่างมันเราไม่เอา sample โอเค medium base เรียบร้อย เดี๋ยวนะ jetpack ตกตรงนู้นเลย กลับไปเอาทันไหม เยอะจ้า ได้เวลา boost ขอบคุณที่ตีนะ นี่จะได้ใช้ booster ได้ แต่รัศมีของ air strike มันโคตรแรงเลย ขนาดเกมเดินหนีมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว มันอยู่ไหน อยู่ที่โอเค jetpack เสียงของไททัน อืม แปดทับสิบสาม ห้ารู แต่เราต้องการรูเดียวแล้วไว้เสร็จ quest แล้ว โอเคเราไม่น่ารอเราจะ Spore Charger เราสามารถ stun มันได้อ่า โอเค เสร็จ มีปัญหาปัญหาถัดไป อุจัก เข้ามาทินของมัน ปิดรูไม่ได้ stamina หมด โอเค ดีเกมเพิ่งปรับใหม่เราใช้ stamina ได้ถึงเลือดจะเต็มก็ตามนะ อืมโอเค ดีเรากลับที่จุด extract
Southwest,
แย่ Easy ไม่ Easy จะอยู่ที่ตรงที่ตอนเรา Extract นี่แหละ พอ Extract ปุ๊บ เหล่าแมลงจะเข้ามากรูกัน แค่ตอนนี้มันก็เตรียมละ มันเตรียมละ เราไม่น่าจะรอด ไม่เป็นไรอย่างน้อย quest หลักก็เสร็จเว้ย ไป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 โอเค เอาของฝากไปพวกมันหน่อย โอเคได้เวลาแท็ก อุ๊ย รำคาญ Seeker มากไม่เป็นไร รีสะพานก่อน ขออนุญาต reload ต้องให้กระสุนมันหมดนะตัว Senator อุ๊ยจะ กระสุนหมด stim หมด เกิดข้างบนละกันอ่า แต่เกิดข้างบนก็มีปัญหา สอย Seeker ล่วงหนึ่ง แต่ปัญหาคือมันจะมีตัวที่สามารถมุดดินขึ้นมาหาเราได้ แล้วก็มีตัวที่กระโดดขึ้นมาเราหาเราได้ มันคือไอตัว hunter ทั้งหลาย แต่ตอนนี้ <laughs> มีแค่สามแปดศูนย์เท่านั้น จะปาไปยังไงก็ยังไงอยู่ ปาเลยแล้วกัน แต่ขอไกลๆหน่อยนะ งั้นเราตายเอง สองนาทีนะ Jump pack เหลือประมาณหนึ่งนาทีสี่ห้าวิ แล้ว jump pack ที่แกมทำตกอยู่ ก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ไม่ค่อยอยากจะลงไปเท่าไหร่ ปักบีด หายละ ถ้าไททันเกิดล่ะ ไททันเกิดเดี๋ยวตัวหา เออ มันไม่คิดจะขึ้นมาจริงๆนะ หรือว่า โดนปรับแล้ววะ ไม่น่าใช่ละ ไม่น่าใช่ละ มันมาแล้ว ตัวแรกมาแล้ว หมอกขนาดนี้ Spore Charger แน่นอนจะ เอไททันมาละ อันนี้ของแท้เลย มันเริ่มขึ้นมากันได้แล้ว ตอนแรกอุตส่าห์รอดเนี่ย สามสิบวิ
Request approved. Deploying reinforcements.
Ready to liberate.
มันกลายเป็นเกมจู๊กตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย Helldivers สอง สิบวิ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 
Mag's empty.
ฉีด stim อย่างเดียวครับตอนนี้
This is Pelican one. I have visual on the extraction zone.
อ่ะ
This is Pelican one, preparing for touchdown.
โอเค stim อันสุดท้าย และมาพอดีเว้ย สวยงามครับทุกคน เย้
Pelican one beginning ascent.
ถือว่าทำสำเร็จนะฮะ กับ mission Search and Destroy ระดับ สิบ และยัง Extract ออกมาได้ด้วย แต่เสียดายก็คือ Outpost ขนาดใหญ่ลืมเอาไข่มา หาไข่ไม่เจอ ถ้าเราเอาไข่ไก่พันมาเราจะได้โบนัสพิเศษด้วย ซึ่ง reward มันน่าจะเป็น sample นะ เท่าที่แจมเคยไปส่อง stream ของช่อง YouTube ที่เคยไปโซโล่มาก่อนหน้านี้แหละ โอเค สอง ดาวได้ เอ็กซ์ พี มา พันสองร้อย ก็ถือว่าโอเคสำหรับการโซโล่คนเดียวนะ ปกติเขาต้องไปเป็น สี่ คน อ่ะ ก็ถือว่าโอเค stat ที่ทำได้นะ ไม่ได้มีอะไรเยอะมาก ก็จบกันไปแล้วนะกับการโซโล่แมลงระดับ สิบ ใน mission Search and Destroy หรือปิดหลุมแมลง speedrun สิบสอง นาทีนั่นเองสำหรับอัปเดตของ Escalation of Freedom Helldivers สอง ก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ในวันที่ แปด สิงหาคมหรือก็คือวันพรุ่งนี้เวลาประมาณเย็นๆ ก็จะมี Warbond ใหม่เข้าเป็น Warbond Freedom Flame เน้นทีมไฟเป็นหลัก หวังว่าเราจะได้เจอกันกับคอนเทนต์ Helldivers สอง อีกในอนาคตสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง sub และสองไลค์สองแชร์สอง sub เพื่อเป็นกำลังใจแอดแกมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดแกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye จ้าทุกคน